หลายขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยนะครับผมให้กับมาริโอเมาเลอร์ ศิลปินจากค่ายดูมันดิของเรานะครับทอมมี่สิทธิโชค
เอ้
เก่งแฮร์ริสนะครับผมเฟิร์สวันวรรณกร
ย
สิทธิกันทีครับนาราเทพนุภา
สุดยอ
ว้าวโอ้โหเป็นโชว์ที่เปิดแบบ
ด หน้าร้อนนี้น่ารักมา
เย้
ก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะอยู่ด้านบนเวทีก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับผมต้องขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับที่จะขึ้นทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณมยุรีชัยพรหมประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่สายองค์กรสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับและขอเรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
จ้า
แน่นอนสงกรานต์ Festival นะครับทุกคนจะต้องมีแล้วก็นี่แหละมาร่วมสนุกกันได้เลยมาเติมความสดชื่นมาฉีดน้ำมามีความสุขไปด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ
ที่สยามพารากอนของเราในครั้งนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ทางสื่อมวลชนนะฮะได้เก็บภาพนะฮะสำหรับทางคณะผู้บริหารครับแล้วก็รวมไปถึงกับเหล่าศิลปินดาราที่มาร่วมในพิธีเอาละ
แล้วค่ะ as the item that everyone's supposed to have is on Songkran Festival, that is water gun.
ฮะ
So now all this
4 3
2,
2 1 Yeah!
1. Let's celebrate Songkran Festival together at Siam Paragon Ultrasonic Water Festival 2024.
ว้าวเย้
The Lobster Wonderland by Philip Colbert.
โอ้ โโอ้โห หล่อไหมล่ะ
หล่อมาก
หล่อมาก บอกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับเชิญขยับด้านหน้านิดนึงเป็นยังไงบ้างฮะเมื่อสักครู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปิดงานแบบอย่างยิ่งใหญ่เลย
ครับผม ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วโอเองเป็นคนที่ชอบแบบ pop art อยู่แล้วฮะแล้วพอเจองานของฟิลิปโคแบร์ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเจ๋งมากครับลานพาร์คพารากอนเรากลายเป็นขนาดนี้ครับ
เนาะเนาะ จริงมันแบบเนรมิตนะฮะพาร์คพารากอนของเรานะครับให้กลายเหมือนกับเป็น
ใช่ฮะ
installation art
ใช่ฮะ
ที่แบบคุณต้องมาถ่ายรูปอะบอกเลย
โอ้โหพลาดไม่ได้ครับเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ต้องมาถ่ายรูปมาร่วมสนุกกันในช่วงสงกรานต์เลยครับ
พลาดไม่ได้ ครับผม
นี่
นะฮะ
และอยากจะถามจังเลยค่ะสำหรับช่วงสงกรานต์ปกติแล้วพี่โอทำกิจกรรมอะไรช่วงสงกรานต์
ก็พยายามหาวันหรือว่าหาคิวว่างกับเพื่อนๆแล้วก็ออกไปเล่นน้ำด้วยกันครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
นอนนี่ดีเลยปีนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นน้ำที่นี่ได้
ครับ ที่พาร์คพารากอนฮะ
ใช่ถูกต้อง
ต้องมาฮะก็อยากเชิญชวนด้วยใครที่แบบสนใจหรือชอบงาน pop art นะครับพลาดไม่ได้เลยครับสงกรานต์นี้ฮะ
ครับผมแต่แน่นอนครับ
ค่ะ
เมื่อมองดูทางรถไฟไม่มีใครไปแล้วกลับมามีวันจะย้อนมาหากฉันได้ไปกับรถไฟฉันคงจะไม่กลับมาอยากไปกับรถไฟ แล้วคงไม่มีวันกลับมา
ให้กับงานนี้ครับ
จริงๆเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆครับแล้วก็เป็นเพลงตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องแรกผมรักแห่งสยามครับ
ครับผม นี
เอ่อ
อุ้ยคิดถึงเนาะภาพยนตร์เรื่องนี้
คิดถึงคิดถึง
น่ารักมากนี่ไงแล้วอยู่สยามพารากอนด้วย
ใช่จ้ะ
จำได้มีซีนที่พารากอนด้วยนะจ๊ะ
ใช่ นอ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวอัปเดตหน่อยดีกว่ามีผลงานอะไรให้แบบติดตามบ้างหลังจากนี้
ตอนนี้เหรอครับก็จะมีผลงานทางช่อง3ครับก็มีละครเรื่องใหม่กับแต้วณฐพรนะครับก็
ครับผม
ชื่อเรื่องว่าในวันที่ฝนพรังพรายชื่อยาวนิดนึงจ้ะ
อ๋อกำลังจะได้ชมแล้วหรือยังไง
ครับ กำลังจะได้ชมแล้วครับถ่ายเสร็จไปแล้วเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ ครับผมแต่ยังไม่สามารถระบุวันได้เนาะ
ยังระบุวันไม่ได้จ้ะ
ยังระบุวันไม่ได้นะจ๊ะ
แต่ติดตามกันนะจ๊ะ
จ้ะแต่ระบุนางเอกไปแล้วเพราะถ่ายเสร็จแล้วจ้ะ
จ้ะ แต่ระบุนางเอกแล้วนะจ๊ะ
จ้ะแล้วก็พระเอกมาริโอจ้ะ
แล้วพระเอกก็ระบุเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน
ใช่จ้ะ
นะฮะรอติดตามกันนะจ๊ะทุกคน
โอเคจ้า
จ้า
นี่มันคุยกับพ่อกำนันเหมือนกันนะ
เออน่ารักอ่ะ
น่ารักมากน่ารักมากนะครับเอาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับแขกรับเชิญพิเศษของเราครับมาริโอเมาเลอ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ร์ ขอบคุณ
ถ้าที่ฉันคิดจะก็คิด งั้นช่วยกระชับเข้ามาชิดรักกันให้เต็มฟี หัวใจ
มีคนอยากร้องกับเรามากกว่า
เออ
ใครล่ะ
ใครค่ะ
นั่นแหละครับไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับพูดเล่นพูดเล่นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทั้ง3หนุ่มกันดีกว่าเนาะจากค่ายดูมันดีนะครับก่อนอื่น
ใช่แล้วค่ะ
นะครับให้แนะนำตัวทีละคนดีกว่า
เชิญเลยเริ่มตั้งแต่คนแรกของเราเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เริ่มจากเฟิร์สวันดีกว่า
ครับผม เราก่อนเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อ First One ครับผม จากดูมันดีครับ
นี่แต่จริงๆอ่ะเรามาเหมือนกับในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะฮะ
ค่ะ
มีท่าแบบสาดน้ำอะไรแบบนี้ไหม
สาดน้ำเหรอครับ
มาเอาใหม่ขอหนึ่งรอบขอหนึ่งรอบเฟิร์สวันขอหนึ่งรอบขอท่าแบบสาดไม่ต้องโดนตัวเพราะเดี๋ยวกลัวไปโดนใจนะฮะ
ยิงปืนยิงปืนฉีดน้ำ เอ้ ย
ลองดูลองดูลองดู
ยิงได้ไหมครับ ยิง
ได้หมดเลยได้หมดเลย create เองเลย create เองเลยเอาแบบฉ่ำๆอ่ะ
อ่ะยิงปืนยิงปืนยิงปืน
ช่ำนะครับ
ฉ่ำๆเลยครับเฟิร์สวัน ลองดู
ไม่มีน้ำจริงใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีเป็นแบบน้ำแบบว่าในจินตนา
ไม่มีไม่มี ให้กันดี
ทอมก่อนแล้วกันนะครับ
ทำนี้ก่อนเลยฮะ
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของแบบ ของงานในวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอกับทุกคนด้วย แล้วก็วันนี้มันเป็นจริง ๆ มันก็ใกล้เทศกาลแบบสงกรานต์แล้วอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบเริ่มต้นการเฉลิมฉลองการพักผ่อนของทุกคน
ค่ะ
ก็ดีใจที่แบบได้มามอบความสุขให้กับทุกคนได้มาแบบอยู่ในวายในบรรยากาศอย่างนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมมาคนอื่นๆล่ะ ครับ
First one ล่ะคะ
ครับผม
เฟิร์สวันเฟิร์สวัน
เอาไหมอ๋อโอเคครับผมก็ดีใจมากๆครับผมที่แบบทางงานชวนผมมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมก็เป็นแบบว่าอีกเป็นความสุขของผมเลยดีกว่าครับผมการที่แบบได้ร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังนะครับผมก็ขอบคุณทางงานมากๆครับ
ได้เลยครับ โอ้น่ารักมากเลย
เออ
นี่แต่ นี่ตอนนี้เดือน 4เข้าเมษาแล้วนะมีใครเข้าตาบ้างหรือยังฮะ
ค่ะ โอ้ย
เขาไม่มาหรือเปล่าครับ
เออใครเหรอเก่ง
เออ ใครอ่ะ
เอาแบบขอแบบเป็น title ก็ได้ไม่ต้องบอกทั้งหมด
ไตเติ้ลเหรอ
อ่า
มันจะ spoil ดิ
เอาหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอ่ะเราบ้างละเราบ้างละรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋ อ
ก็ ขอลอกการบ้านได้ไหมครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทางงานได้เชิญมา แล้วก็เก่งมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงครับ ก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเอง น่าจะทำได้ดีสักอย่างหนึ่งครับ
ดีไหมดีไหม
ทำดีไหม
ดี
ดีมาก
บอกเลย
ออกมาแล้วก็จบไปแล้ว Baby ได้อยากจะสงสัยเธอยังไงไม่มีสิทธิ์ถามตัดไปแล้วจบจริงๆแล้วเรื่องอยู่ลำพังแต่ตอนนี้เธอไปได้ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวได้รักแค่เพียงแต่เธอ อยากจะไปได้ยอมพร่ำเพอ อยากรักตัวเองไม่ได้ ที่รักเธอก้าวออกมา เดินออกมา อยากลองต่อกับเวลาที่อยากค่อยคว้าได้เจอหรือพอ สองเราช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับ พร้อมกันอยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวได้รักแค่เพียงแต่เธอ อยากจะไปได้ยอมพร่ำเพอก้าวไกลแม้ไม่ได้มีสิทธิ์จะรั้งเธอไว้ อยากรักเท่าไรไม่ได้จะรักเธอ มีเพลงหนึ่งช่วยผมร้องด้วยได้ไหมครับ เหมือนทุกคนแบบเทมาอยู่ตรงนี้ครับ รู้ไหมว่าฉันนั้นชอบเธอขนาดไหน ลาพร้อมกันอยากจะลาแบบที่คนรักเขาทำนั้นจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่อง Everything Mr. Everything อีกที Mr. Everything Mr. Everything อีกสักที Mr. Everything Mr. Everything สุดยอด ไหน เธอมีอะไรเรียกฉันเลย จะรีบไปหาฉันพร้อมจะ stand by ทุกเวลาเมื่อไรที่เธอ คนรักเขาทำนั้นจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลย Mr. Everything ให้เธอ Mr. Everything Mr. Everything อีกที Mr. Everything สุดท้าย Mr. Everything Mr. Everything ขอบคุณครับ
สอง
มีใครดูแล้วบ้างครับผม
โอ้โห
มีใครยังไม่ได้ดูบ้างไหมครับ
ดูเลยนะ
โอ้โกรธแล้วผมลงแล้วไม่เอาแล้ววันนี้
สยามพารากอนมีโรงหนังอยู่นะฮะไปดูกันได้เลย
ฮะ
เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะคะ
ครับ
นะฮะโอ้แต่ต้องบอกเป็นกระแสที่ดีมากๆแล้วก็
ครับผม
feedback ดีสุดๆเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นครับเดี๋ยวให้น้องบิวกิ้นซับเหงื่อเล็กน้อยนะฮะ
เอ้ย
ดูฮะ ดูขนาดซับเหงื่อ
ขนาดซับเหงื่อยังน่ารักเลยอ่ะ
ครับผม โอ้โห
สงกรานต์มันเป็นหน้าร้อนครับผม
และสำหรับบิวกิ้นหน้าร้อนหรือว่าน่ารักคะ
เฮ้ย
หน้าร้อนครับดูเหงื่อสิครับ
เฮ้ยแต่หน้าร้อนนี่ summer นะ
summer ครับ
แต่น่ารักเวอร์ต้องคุณเลยนะฮะ
เอ้
เฮ้ย
ย
เตรียมมาจากบ้านเตรียมมาจากบ้าน
โอเค
เตรียมกันมา
เดี๋ยวเราพูดคุยกันดีกว่าเนาะบิวกิ้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างได้มาสี่ในครั้งนี้ครับ
ครับผม ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแล้ว วันสงกรานต์เนี่ยผมว่ามันเป็นเทศกาล ที่สำคัญของคนไทยนะมันเป็นปีใหม่ไทยแล้วก็หมายถึงว่ามันเป็นสำหรับผมผมว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขในหลายๆหลายๆมิติอ่ะหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้มาเล่นน้ำกันมีโอกาสได้กลับไปเจอครอบครัวมีโอกาสได้กลับบ้านเนี่ยอย่างที่นี่สยามพารากอนเขาก็มีโอ้โหเป็นเหมือน theme park เล็กๆนะให้แบบมาดูแล้วก็มีแบบพวก character มาทำให้มันแบบน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
ใช่เป็น installation art นะฮะซึ่งได้ศิลปินระดับโลกนะครับมาร่วมกับสยามพารากอนเนี่ยคือ
ถูกต้องครับ
create ร่วมกันเลย
ครับ
นะครับพิเศษแล้วก็มีหนึ่งเดียวเลยนะฮะที่นี่เท่านั้นด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่
ครับใช่ไหมล่ะ
อาจจะอยากเล่นใช่
ค่ะ
อยากเล่นมาก
ใช่
ครับผม
ฮะ
ไม่กำลังจะถามพอดีถ้า
ค่ะ
ครับ
สมมติแบบมีโอกาสได้สาดน้ำ
ครับ
อยากสาดน้ำให้ใคร
สาดน้ำใส่ใคร
ใส่ใครสักหนึ่งคน อ่ะจำกัดจำนวนเลยสักหนึ่งคน
ในโลกนี้สักหนึ่งคนอยากจะสาดน้ำใส่ใคร
อยากสาดน้ำให้ใครนะฮะ
หนึ่งคนเลยเหรอ
ใช่
ใช่
เขากำหนดมาเลย
หนึ่งคนเลยนะ
ครับผม
ถ้าอยากสาดน้ำอยากสาดน้ำใส่ตัวเองอะมันร้อนนะพี่มันร้อนไงสาดใส่ตัวเอง
เออเนาะ
ใครร้อนไง
ฮะ มันร้อนขนาดนี้จะไปแบ่งความเย็นเราก็ต้องเย็นก่อนเดี๋ยวเป็น
เออก็ได้นะ เออ
heat stroke อะไรกันไป
เราก็ต้องแบบสดชื่นก่อนเนาะ
ใช่
แล้วก็ไปสาดคนอื่นต่อ
ใช่
อะไรแบบนี้
ใช่
ดังนั้นก็สาดยัง
ใช่
จ้ะ
อ๋อ
โอเค นะฮะ น่ารักมากเลยดิวอยู่กำลังดิวอยู่
กำลังดิวอยู่ ใครครบ100 รอบมายกไปเลยนะ
ใช่นะฮะแต่ขอหลังวันที่16นะ
ขอไว้จัดงานก่อน
เย้
ดังนั้นแล้ววันนี้ทุกคนก็สามารถนะคะถ่ายรูปกับเหล่าบรรดา
เดี๋ยว
lobster
ฝั่งนี้เหรอโอเคยังไงฮะยังไงฮะอ๋อ
มือ lobster แผลบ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 
lobster ไง lobster เป็นกล้าม
ใช่ น่ารัก
โอเค เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you very much Mr. Philip Colbert.
ขอเสียงปรบมือด้วยครับให้กับคุณฟิลิปโคแบร์นะครับ
Woo!